สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ การดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ให้คุณนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองนั่นเองนะคะ ใครที่เช็คแล้วหรือใครที่ทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำการเช็คหรือว่ายังไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณนั่นเองนะคะ และอยากจะฝากไว้ด้วยนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากไว้ล่วงหน้าตรงนี้เลยนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยอยากจะบอกเลยนะว่าชาวมีนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณเฮงเฮงเฮงมากๆเลย เพราะว่าอะไร ชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำตัวค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเอง และในเดือนกรกฎาคมนั้นน่ะ ดาวพระพฤหัสได้มีการโคจรถอยหลังหรือพักองศา นั่นหมายความว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยดาวพระพฤหัสได้โคจรถอยหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พักองศาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปพักองศาอยู่ในเรือนกัมมะค่ะ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี กัมมะก็หมายถึงหน้าที่การงานงานหลักงานประจำที่คุณทำอยู่ และไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วย ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ คือดาวเจ้าตัวมาอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในเรือนกัมมะ โชคลาภที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานมันมันแบบดีมากๆ ถ้าพูดถึงในเรื่องการงานแล้วในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นชาวลัคนาราศีที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมีโชค มีนู่นมีนี่มีออเดอร์ใหม่ๆ มีเอ่อคนมาติดต่อจ้างงานคุณใครเป็นฟรีแลนซ์นะคะ มีออเดอร์ใหม่ๆ มีลูกค้าใหม่ๆ แวะเวียนเข้ามา ลูกค้าเก่าก็ป้อนงานมาให้เรื่อยๆ ประมาณนี้เลยนะ คือเหมือนกับว่าช่วงนี้งานหนัก ช่วงนี้งานยุ่ง แต่ ทั้งยุ่งทั้งหนักเงินก็หนักตามอ่ะคุณเอาไหมล่ะเออมันเป็นอย่างนี้นะชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างจะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการของงานกันเลยทีเดียวใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองอันนี้สมัยบอกเลยไม่ว่าจะเป็นกิจการทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลยนะบางคนขายของออนไลน์ไงเป็นไปได้ดีทั้งนั้นเลยนะคะอยากจะบอกว่าการงานมีความก้าวหน้าขึ้นมากๆแต่เหมือนที่สมัยบอกไปงานหนักงานเหนื่อยนะคะคุณต้องคิดดีๆคุณต้องแก้ปัญหาตลอดคุณต้องมีไอเดียใหม่ๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยกับเรื่องการงานแต่พอมาดูบัญชีแต่พอมาดูเงินในกระเป๋ามันก็ชื่นใจความเหนื่อยมันก็หายไปนี่ค่ะคือลักษณะของชาวลักนี่คือลักษณะของชาวลัคนาราศีมีนที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้และมันจะดียิ่งมากขึ้นในเดือนกันยายนเพราะว่าดาวพระราหูได้มีการย้ายออกแล้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลงรายละเอียดกันให้ชัดๆในเดือนกันยายนนะอ่ะเรามาพูดถึงเฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้ก่อนอย่างที่สมัยบอกไปกิจการการงานเนี่ยมันโอเคมันรุ่งเรืองมันก้าวหน้ามันมีการเดินไปข้างหน้านะคะตรงนี้ต้องแสดงความยินดีด้วยนะต้องหมั่นทำบุญทำทานเลยนะชาวลัคนาราศีมีนในเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือแม้แต่ใครก็ตามที่การงานการเงินการทองมันขยับดีแล้วพยายามหมั่นทำบุญทำทานค่ะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นไม่จำเป็นต้องทำที่วัดทำกับเด็กแถวบ้านทำกับเด็กกำพร้าทำกับมูลนิธิหรือโรงพยาบาลหรือกับคุณพ่อคุณแม่กับลูกหลานคุณก็ได้นี่ค่ะมันจะส่งเสริมคุณให้กิจการของคุณหรืองานที่คุณทำอยู่เนี่ยก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นใครที่เป็นพนักงานข้าราชการใครที่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจบริษัทต่างๆนานาเนี่ยที่เป็นหัวหน้านะที่ตำแหน่งโอเคสักนิดหนึ่งมีตำแหน่งมากสักนิดหนึ่งเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ทำผลงานทำให้เกิดมีทำให้มีชื่อเสียงอะเออประมาณนั้นสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทเป็นหัวหน้าแผนก มันจะมีผลงานสักหนึ่งหรือสองผลงานใดๆก็ตามแต่นะไม่สามารถที่จะเจาะจงไปได้แต่มันจะเป็นผลงานที่ทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้กับแผนกของคุณได้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะหรือใหญ่ไปถึงสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทของคุณได้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะใครที่เป็นข้าราชการเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้นะก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนางานของตัวเองให้ไปสู่ความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะตรงนี้ต้องแสดงความยินดีกับชาวมีนจริงๆค่ะ โอเคต่อมานะคะเรามาดูในเรือนพันธุกันบ้างนะดาวพระราหูค่ะได้มีการโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุซึ่งดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนพันธุวินาศพันธุแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอาจจะมีภาระหนี้สินค่อนข้างหนักค่อนข้างมากแต่การเงินมันคล่องตัวมันก็ยังไปได้จ่ายได้มีกินมีเก็บมีใช้มันคล่องตัวคุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่ปัญหาแล้วก็มันไม่ได้กระทบอะไรกับคุณมากนะคะแต่ถามว่าคุณเครียดไหมมันก็อาจจะมีการเครียดจนถึงกระทั่งเอ่อ กระทบกระทั่งกับแฟนนะคะ มีปัญหากับแฟนก็ได้อาจจะแบบเออเนี่ยคุณเห็นไหมเพราะหนี้ตัวนี้เออเราถึงต้องจ่ายแบบนี้แบบนี้อาจจะมีการคุยกันอาจจะมีปากเสียงกันอยู่บ้างแต่โดยรวมแล้วการเงินของคุณมันไปได้เพียงแค่คุณอ่ะอาจจะเครียดไปมากเท่านั้นเองนะคะการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันก็จะตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินหรือภาระที่เราต้องรับผิดชอบมันเป็นไปได้นะ โอเคตรงนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะของพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนรอบข้างที่คุณสนิทไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการแนะนำกันและกันนะคะเพื่อนให้คำปรึกษาคุณให้คำปรึกษาเพื่อนนะคะโทรเล่าสู่กันฟังพบปะเจอกันเป็นธรรมดานะคะกับญาติพี่น้องกับครอบครัวเนี่ยถือว่าโอเคแม้ว่าดาวเจ้าเรือนวินาศจะมาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้แต่ความรักความสัมพันธ์ในเครือญาติเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นั่นเองนะคะ อ่ะต่อมานะคะเรามาดูอีกดาวดวงหนึ่งค่ะนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะนอกจากจะเป็นดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนพันธุแล้วดาวพระศุกร์ก็มาโคจรอยู่ในเรือนพันธุด้วยเช่นเดียวกันและตรงนี้อยากจะบอกเลยว่า ความพลังของดาวพระศุกร์เนี่ย มันมันเขาเรียกว่า ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของดาวเอ่อเปลือกนอกใช่ไหมคะถ้าใครเคยฟังสมัยนะเป็นดาวตัวแทนของเปลือกนอกเป็นดาวตัวแทนของแก้วแหวนเงินทองความสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมรูปลักษณ์หน้าตาประมาณนี้ค่ะและการที่ดาวพระศุกร์ได้มาโคจรอยู่ในเรือนพันธุอยู่ร่วมกับดาวพระราหูตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงภายนอกคุณมันดูดีไปหมดนะคะคุณมีเงินคุณมีทองคุณมีทรัพย์สิน พันธุเนี่ยเป็นภพที่สี่นะคะถ้าเกิดว่าดาวดีๆมาอยู่ในภพที่สี่แล้วได้ตำแหน่งดีๆเนี่ยมันย่อมสร้างความมั่นคงสร้างความสบายอกสบายใจสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณค่ะแล้วการที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้เนี่ยตำแหน่งที่ได้เขาได้เป็นอุดมเกณฑ์นะคะอุดมเกณฑ์หมายถึงอุดมสมบูรณ์หมายถึงมากหมายถึงล้น แสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินการทองถ้าใครไม่ได้สมบูรณ์ในเรื่องของการเงินการทองก็สมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินมีความมั่นคงในเรื่องของบ้านไม่ได้มีธนาคารจะมายงมายึดอะไรนะมีความมั่นคงอยู่รถที่ขับก็โอเคนะคะก็คือเป็นรถที่แบบมีราคาดูดีมีราคาสำหรับตัวคุณเลยประมาณนี้ค่ะคือภายนอกของชาวลัคนาราศีมีนแล้วเนี่ยจะค่อนข้างดูดีในช่วงในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยมันดูไปแล้วมันก็ดูแบบเหมือนคนมีเงินมีตังอะประมาณนี้เลยนะชาวลัคนาราศีมีนโง่เฮงในเดือนนี้เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะคือสำเร็จเรื่องงานแล้วมันก็ส่งออร่ามาให้คุณดูดีอะประมาณนี้เลยนะคะต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมีนด้วยจริงๆนะ อยากจะบอกเลยนะว่าสำหรับใครที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ ในเมื่อคุณได้ยินแล้วว่าการงานคุณดีการงานคุณเด่นแบบเนี้ย ก็ขอให้ลุยงานให้เต็มที่ใส่ร้อยนะคะ มีร้อยใส่ร้อย มีสองร้อยใส่สองร้อยนะคะ ความหมายของคำว่าใส่เนี่ยคือใส่พลังให้เต็มที่ ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ความสำเร็จมันรออยู่แล้วนะคะ โอเคนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เออขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ ขออภัยด้วยจริงๆสำหรับใครที่มีคู่รักหรือคนรักอยู่แล้วนะคะ อยากจะให้ดูให้ดี อยากจะให้ประคับประคองกันให้ดี ไม่ได้หมายความว่ามีปากเสียงนะ แต่หมายความว่าค่อยเป็นค่อยไปสำหรับใครที่ยังไม่แต่งงานหรือแค่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ย ค่อยเป็นค่อยไปดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ดี มันมีโอกาสที่จะได้ท้องก่อนแต่ง สมัยต้องขอพูดแบบนี้เลย เพราะว่าดาวพระศุกร์และดาวพระราหูอยู่ร่วมกันในเรือนพันธุ มันมีโอกาสที่จะต้องแบบแต่งงานสายฟ้าแลบก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามาอยู่ในเรือนพันธุ พันธุก็หมายถึงครอบครัวใช่ไหม มันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ใจเย็นๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่แต่งงานกันนะคะ เป็นแฟนกันอยู่หรือว่าเพิ่งคบหาดูใจกัน อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะ ที่จะได้ท้องก่อนแต่งพลาดพลั้งอะไรประมาณนี้นะคะ ดูดูกันให้ดีๆด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็ถือว่าเดือนนี้คุณมีเสน่ห์เลยนะ ก็จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาพูดคุยค่ะ เลือกเลือกเอาเลย ชอบคนไหนถูกใจคนไหน เพราะว่ามันมีคนเข้ามาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วนะคะ เสน่ห์แรงนะ ชาวลัคนาราศีมีน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ